สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง มืดฝน หังกะมาตะหาเห็ด แทบสิบ่เห็นแสงแดด คุณยายน่ะมาแต่เช้าแต่พุ่น อยู่คันสาจักเพิ่นไปปลูกหยัง บรรยากาศชุ่มฉ่ำพี่น้องหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานเนาะ มันก็ตกแห้งอยู่ แต่มันตกบ่เหิง หญ้าก็เริ่มกลับมาเขียวอีกรอบ เห็ดปวกก็คือสิออกหลายอยู่ อันนี้ฝนตกมื้อแรก ลุงเลินสิตกกล้าแล้ว เพิ่นมาสูบน้ำตั้งแต่เช้า อย่างน้อยก็ ดินมันอิ่มน้ำพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานมันก็มีน้ำอังอยู่ ดินมันอิ่มน้ำเพิ่นเลยตกกล้ามื้อนี้หว่านกล้า เพิ่นสูบน้ำในสระเนาะ คุณยาย จักไปหาเลาะปลูกอีหยังอยู่พุ่น เห็นบ่ มาตั้งแต่เช้าเข้าสวน อันนี้ก็จักสิเทมื้อใดเนาะ เขาเจ้าพังเบิ่งผลอยู่ แต่ว่าสองไร่นี่สิเป็นอ่าของบ่หมีสีหว่านกล้าเนาะ แต่ว่าสิให้อัน แม่น้องเมยแซ่เขาปลูกไว้อยู่ อีกจักสองสามมื้อจักสิหว่าน คันฝนบ่มาก็สิสูบน้ำนั่นนี่แหละพี่น้อง มันบ่เลิกแต่ว่าก็พอได้อยู่ สามสี่ไร่ ลุงเลิศมาสูบน้ำแต่เช้าหั้นก็ได้ไร่หนึ่ง หมักแตงคุณยายกำลังงามนี่ กำลังถอดยอดกำลังสีลามเครือ เพิ่นมาหาปลูกหมักหุ่งหมักหยังไว้ นี่เครื่องสูบน้ำ สิว่านจักตายมาว่านพ่อเลยติ
เนาะ
ฮะ เอาให้เดียวดิ
เออตาเดียวซะก่อน
คือบ่ว่านซองให้โลด คือบ่ว่านพ่อทีเดียวโลด
โอ้ เออนี่ค่ะ
เอาปีนี้มันหลาเลยเฮ้ย
เออ ล่าก็ได้
อันนี้คอยก็บอกให้เขาอัน แซ่กระปุกไว้ จักจักสามมื้อ จังสิตกพังเบิ่งผลแน่
แค่คืนเดียวนะแค่เมื่อคืนนี่
หางกระแสเมื่อคืนนี่ทันทีตก คือบ่อบไว้
โอ้ยบ้านนั่น บ้านนั่นก็ยังว่าจะแค่ไว้ เว้าในแล้วก็อยากเอาลงอยากบ้านอยากบ้านว่าแต่จ้ะ
คิดว่าคันฝนตกแห้งมื้อนี้ก็สิได้พากันตกกาเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็
ฝนก็ตก
ตกพอซุ่ม เพิ่นเลยตกกา
ตานี่ซะก่อน
ก็เดี๋ยวแช่ไว้จักสองคืนให้มันอันออกงอกจากเมื่อวาน
อ๋อ แค่คืนเดียว ตานี่อยู่ดอก
คือบ่เอาพ่อโลดสองตาพวาน
ย่านมัน
เพิ่นตกกาสองตากับพ่อแล้วหน้าเพิ่นน่ะเนาะ
มันเห่า
แต่ว่าของบ่มีเนี่ยสิตกสองตาแล้วก็ สิขึ้นไปตกอยู่พุ่นเนาะอยู่เถียงฝั่งนั่น อยู่พุ่นก็คันบ่มีน้ำก็สิได้สูบน้ำเพราะว่าน้ำแน่นสระอยู่พุ่นน่ะมีอยู่เนาะ พุ่นเถียงหลังพุ่น เถียงหลังพุ่นอยู่พุ่น อยู่พุ่นน่ะสี่ให้ อยู่พี่ก็สิตกสอง จักจังไดเฮ็ดนาปีนี้จักสิแล้วบ่แล้ว มันหล้าแล้วคือบ่ตกพอทีเดียวโลด คันฝนตกมากะ สิได้ดำยาวเลย
ตกบ่แต่ว่าฝนตกมากะ จะได้ฟังเบิ่งซะก่อน ต้นนะ
เอาตกก่อนหมู่ก็บ่ยากได้แหละ คันได้ดำก็ได้ดำก่อนหมู่ญาติพี่น้องก็สิได้มาดำซอยเนาะ สิไปถ่าพร้อมกัน นี่
ฟังเบิ่งซะก่อน
สรุปเพิ่นสิตกอ่า ให้เดียว
เดี๋ยวซะก่อน
คุณยาย อันท่อนี่คือบ่อนทมรถ เบิ่งนะคุณยาย มาปลูกอ่าเพิ่นมาปลูก ต้นมะฮุง นี่ แต่ว่าต้นบักฮุ่งปลูกหลายจังสี่ก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง ถ้าต้นได้รอดก็สิได้กินต้นได้บ่รอดก็ตายไป เพิ่นปลูกเบิ่งแหน่ ผุนรอบ
จ้า
สิปลูกบักฮุ่งขายติยาย
เออสิบห้าต้น
จักต้นนะ
สิบห้า
สิบห้าต้น เบี้ยบักฮุ่งอยู่เฮือนก็มีได้เอาบ่พอดีซ้ำนี่ละหลายหลาย เขาเจ้ากินแล้วเขาว่านในมันแหละฝนตกมันเลยเกิดเต็มอยู่
ปลูกที่ใช้บัดนี้
นี่แหละปลูกจิมๆนี่แถวนี้
ไปเอาห้องเก้า
โอ้ยายอย่าไปลกมันหญ้าในคันนี่ให้มันอันนี้
อืม
เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันไหล ดินมันจะบ่ได้เจือนลงเนาะให้มันเกิดหญ้า เราเห็นหญ้าบ่ได้เราอยากลกโลด เราอยากแต่มันเกิดมาใส่ของปลูกแล้วนี่ ยันหญ้าขึ้นมึงไงต้นมะฮุง แล้วมันก็ปลูกเสานี่ เนาะ นี่
ได้สระมันที่สุดที่ได้สระไฟ
สิได้เอาหญ้าลงมาปลูกอยู่บริเวณด้านล่างเนาะ บ่ให้ดินมันเจือนลง กอไผ่ต้นนี้บ่ตายเสยรถแมคโครเขาเจ้าขุดออกแล้วเขาเจ้ามาถมไว้ให้ เนาะแต่ว่าโป่งขึ้นแล้วฝนตกมาบ่ตาย มันสับปะหลัง ต้นกล้วยแต่ว่าต้นกล้วยเอามาปลูกใส่กะงามคันสะ นี่ อันนี้นะเอามาเอาหญ้ามาปลูกใส่แล้ว ฝนตกมันกำลังติด อันนี้หญ้าให้งัวได้ปลูกได้พี่น้องอันนี้ไม่ได้เกิดเองได้ปลูก เดี๋ยวเสียยายรุ่นมาปลูกเพิ่มอยู่ ปลูกบริเวณอันขอบสระ บ่ให้ดินมันอันถลายลงไป ปลูกรอบๆเนี่ย พอสระขุดไม้ดินมันถลายลงไปมันก็เป็นน้ำขุ่นเนาะ พ่อใหญ่เลินเพิ่นสิเอาก้า พี่ อันที่หน้าบ่มีนี่แม่นเบิดนี่ติดทางลงไปนี่แล้วก็ลงไปพุ่นพุ่นละพุ่นพุ่นไปฮอดฝั่งพุ่น แล้วมันก็โง่โค้งขึ้นไป ฮอดอ่า พุ่นเนาะ ขึ้นเถียงพุ่น ปลูกกะไข่ดอกมันบ่แดดมันก็สิบ่เหี่ยวเนาะมันก็สิติดเลย มืดฝนอยู่มื้อนี้ แต่ว่าหน้าแถวนี้นะงาม มันขี้งัวหลาย แต่ว่าให้ลุงเลินเฮ็ดเนาะแถว สองแถวลงไปนี่ให้ลุงเลินเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าแถวทางนั้นนะให้ยายรุ่นเฮ็ดเนาะ แต่ส่วนอ่า บ่าวหมีสิเฮ็ดอยู่ฝั่งพุ่น กับแถวกลางขึ้นพุ่นเนาะพุ่น
เพื่อเพิ่นว่าสิไปไถ ข้างกกฐินแถวให้ใหญ่กระเทินน่ะ บักเตี้ยบ่เฮ็ดยากหลาน นี่นี้เลยเฮ็ดแต่ทางพุ่นเพิ่นว่าให้ลุงไปไถดับ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปไถพอแทง
เฮ็ดไปโลดแล้ว
ไถโลดว่ะ
บ่ได้อึดนาเฮ็ดไผอยากเฮ็ดหลายส่ำใดก็เฮ็ดไปโลด เนาะ นาบริเวณแถวใกล้ๆติดกันนี่ก็เขาเจ้าบ่เฮ็ดพี่น้องเขาเจ้าให้ไปเฮ็ดเอาเฮ็ดฟรี
อืม
อยากได้หลายส่ำใดก็ไปดำมาโลด คุณยายตกเด้อบ่ได้ตื้นๆเด้อนี่ไอ้หยังอันนี้มองเจ้าลงไปหดตักน้ำบ่
บ่ ลง
อย่าไปลงเด้อ กะเดียวเพิ่นลงนี่บันไดลงไปตักน้ำ เพิ่น เครื่องสูบน้ำ เฮ็ดนาซุมื้อต้องต้องมีสระพี่น้องต้องมีสระน้ำ คันบ่มีสระน้ำแล้วแล้วโลด สิอาศัยฝนหรือว่าอาศัยธรรมชาติบ่ได้เนาะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่บ่มีจ้างอ่าแมคโครเขาเจ้าขุดสระเนาะ สระบ่มีก็มีสามสระสระนี่แล้วก็สระอยู่กลางสระบัวแล้วก็สระอยู่เถียงฝั่งนั่น มันสิได้ทั่วถึงแบบว่าเวลาเฮาเฮ็ดนาอยู่ฝั่งนั่นก็ สิได้สูบฝั่งนั่น เวลาบ่มีน้ำดำนาก็สิได้สูบขึ้น กลัวสิไหลมาเต็มฝั่งนี่ ปีนี้ญาติพี่น้องยังบ่มีไผได้กล้าจักจักคนอยู่ รอฝนอย่างเดียวเพราะบ่มีน้ำในสระก็น้ำบ่หลาย
เดี๋ยวก้อนหมู่ปีนี้
อืม
ฟังเบิ่ง มันฝนพายุจีนเชาะก้าบ่ฮู้ได้แล้ว
เขาหอเบิดแล้วพายุนะว่า
มื้อแลง
รอรอบหน้าวันที่ยี่สิบกว่าบ่แม่นบ่
ฟังเบิ่งตอนเพลกับตอนแลง
เพราะว่ามื้อนี้ก็มันสิ
โอ้ยอย่าไปสนใจมันเถอะอยากตกตกโลด พายุมันมาจากรอบแล้ว มืดฝนอยู่ซุมื้อแต่ฝนบ่ตก
บ่ได้รอบยังบ่ทันได้แนวใด
เมื่อวานนี่คิดว่าสิแบบ อย่างหนักหน่วงไปแล้วก็ตกแห้งอยู่แต่แป๊บเดียว
บ่เฮิง
บ่เฮิง
น้ำกำลังไหลกำลังอ่างพอ เศร้าตก แต่ว่าอันนี้มันก็เริ่มอิ่มน้ำแล้วดินนะ เพราะฝนบ่ได้ตกดนเนาะ
ใครแน่ก็ ใครก็มันบ่ตกเมื่อวานนี่แค่แห้งแห้งกว่านี้ มันแห้งกันยา
เพราะว่าฝนน่ะมันบ่ได้ตกต่อเนื่องมันเลยอั่น แห้ง ตกอีกทีมันเลยน้ำบ่อัง แต่เก่านะหอยแถวนี้หลายพี่น้องหอย คันฝนตกน้ำเต็มให้เต็มคันหอยออกเนาะแถวนี้หลายหอย ปีนี้ยังบ่ทันได้เก็บหอยอยู่ บ่แม่นหอยมันตายเบิดแล้วบ่
บ่ตาย
มันหลายเดือนนะ
มันเขาซับมัน
ตกกล้าว่านกล้าแต่ละปีก็อาศัยแต่น้ำแน่นอันนี้เนาะส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ตกน้ำฝนดอก ยายรุ่นเวลาเราตกกล้าแล้วก็สูบน้ำในสาบ่มีแล้วไป เวลาบ่มีน้ำดำก็สูบน้ำนั่นนี่แล้วปล่อยลงไปพุ่น เบิ่งแน่ ฟักทองปลูกตั้งแต่แล้วเข้าเนาะ แล้วทีนี้ฝนตกมามันเลยป่งออกมาอีกต่องาม ต้นเก่ามันน่ะ สิออกลูกเสยเนี่ย แตกยอดออกลูก ออกดอกเสยแต่ว่าเดี๋ยวเขาตกกาเขาก็ ไถเบิดแล้ว สิบ่ได้เป็นหมากซ้ำ
ช่วง มีพ่อจกเหรอ
คุณยายซับหญ้า จนคันกิ่ว แล้วซับฟังนี่ซับฟังนี่หญ้ามันโป่งแล้วก็ซับ ซับไปซับมาจนแทบสิบ่มีคัน
ลามลงเลย มันลูกป้าไปเช็คแม่นเนี่ย อืม คือกำลังโป่ง เป็นโรคอะไรมันก็เป็นหนัก
มักพริกคุณยายกำลังเป็นหมาก
เป็นหนักเลย ใกล้มาช้าเลยเอางั้น
มักพริกอันนี้มันทนพี่น้องยามแล้งมันก็เหมือนมันตาย แต่พอฝนตกมันก็สิงามคือเก่า
เลยหอดเดือนเจ็ดสองอีก
ฮอดปีหน้าพุ่น
ลูกติดลายแล้ว
ต้นหอมเพิ่น กำลังแตกยอด
อันนี้ก็บริพัวห้องก่อพุ่นมาใส่
บ่ค่อยเป็นหมาก
บัวมันงาม
คุณยายบ่ได้มานาหลายมื้อแล้ว
งานนี่ก็ไปสังฆทาน พวก
พริก กำลังงอกลูก กำลังเขียวกำลังออกลูก
ให้รุ่นไปจะหน่อยจะให้ก็
อืม ไปหาเห็ดนั่นก็มา
ได้เหรอ
ขาดนา พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี